ยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านช่างเกียรติ XT&A FC ครับ ทุ่มมาครับจังหวะนี้ครับแม่ยังเก็บได้ครับผู้กอง ไหลมาที่มนัสสับไหมมนัสจี้แล้วจัดเรียบร้อยเลยครับโอ้ยมนัส ยิงลูกนี้ครับเลียด ไปต่อครับสู้ต่อ บอดี้ทางด้านแดนกลางครับนี้ บอลอยู่ที่ทางด้านที่ขวาครับมาแล้วครับทางด้านช่างเกียรติวางมาลูกนี้เจ้าแว่นโขกไม่ตรงกรอบ โอ้แล้ววางแม่นด้วยนะ เอาละครับไปกันต่อแล้วครับวางขึ้นมาจังหวะนี้ครับอยู่ได้ผู้กองโอ ฝากมาที่พี่เปิ้ล มาแดนกลางครับ ขยับออกซ้ายผู้กองโอ เปิดจัดมาลูกนี้ไม่ผ่าน เอาละครับจังหวะสองครับเป็นทางด้านนี่นะครับช่างเกียรติครับอ้ำฝากมาลูกนี้ครับเก็บที่นั่นเจ้าแว่นธนโชติแว่นธนโชติคนเดียวอีกแล้วลูกนี้เจอดัก โอ้ว้าวแล้วครับเอาอยู่แล้วครับทางด้านพี่เอ๋ ขยับมาที่ในกลางครับ สุพจน์ มาที่จะต้อมจะพลิกลูกนี้เจอตัดฟาวครับ ไปต่อครับลูกนี้ครับอยู่ที่ทางด้านผู้กองโอครับใส่ซ้าย แน่นเปี้ยเลยครับลูกนี้ครับ ไม่ลงเล่นอีก สั่งจังเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาชามให้แล้วขอโทษ
เอาของมาฝากก็ยังเดรคุณเนี่ย ไอ้นี่มือบ้านมึงอยู่บุรีรัมย์เนี่ย
เขาบอกว่าไม่ตอบแทนไม่เป็นไร
แล้วไง
ขอแต่อย่าเนรคุณก็พอ
โอ้โหเราไม่ใช่เนวินไม่ต้องไปกลัวหรอก
เอาดูพูดจา เอาแล้วครับไปกันต่อแล้วครับสุพจน์ติดสายก้อยมาลูกนี้ไม่ผ่านครับแล้วโดนตัดทิ้งขึ้นมาเอาแล้วครับทางด้านช่างเกียรติขยับเข้ากลางมาช่างเกียรติลูกนี้ช้าไปนิดนึงตัดบอลมาได้ยังไงก็ลูกนี้ไหลเข้ากลางมาแล้วก็ใส่ขวาเลือกปัด มานัทไม่ได้ละหมูไม่มีมานัทเจอกับบรรยายมานัทเจอกับบรรยายลูกนี้มานัทบรรยายมานัทบรรยายมานัทใส่ขวาเซต เอาละครับนี่นะครับเซฟออกมาได้เอาละครับขยับขึ้นมาตรงนี้ไหลเข้ากลางมาแว่นธนโชติเฮ้ยหล่อบอลด้วยแว่น โอ้โหมันจะไปก่อนบอลตลอดเลยแว่น เอานะครับบอลนี่ทางด้านนี้นะครับในเส้นของซ้ายครับไหลเข้ากลางมาที่ธนสุพจน์ สุพจน์ขยับซ้ายแล้วก็จะพลิกตรงนี้ผู้ยัง